สวัสดีเพื่อนๆชาว Specphone ที วี กันอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เราได้มีการแกะกล่อง Asus ZenFone สอง แซด อี ห้าห้าศูนย์ เอ็ม แอล กับ แซด อี ห้าห้าหนึ่ง เอ็ม แอล รุ่นท็อปไปแล้วครับ ตอนนี้ทางเว็บไซต์ Asus ZenFone ก็ได้มีบทความแกะกล่องมาใหม่อีกแล้วครับ ทีมงาน Specphone ที วี จึงไม่พลาดที่จะรีบนำมาเสนอกันครับ โดยครั้งนี้ครับเป็นการแกะกล่อง Asus ZenFone สอง แซด อี ห้าศูนย์ศูนย์ ซี แอล ครับ หรือว่ารุ่นหน้าจอ ห้า นิ้วตัวล่างสุดนั่นเองครับ ที่จะมาแทน Asus ZenFone ห้า อย่างเต็มตัวออกมาให้ได้ชมกันครับถือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนที่ Asus ZenFone สอง จะวางขายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ เริ่มจากกล่องนะฮะ Asus ZenFone สอง แซด อี ห้าศูนย์ศูนย์ ซี แอล เนี่ยจะหน้าตาเหมือนกับกล่องของ Asus ZenFone สอง รุ่นหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วเป๊ะครับ โดยเครื่องที่นำมาแกะกล่องให้ชมนั้นมีสีดำ สเปคคร่าวๆ แซด อี ห้าศูนย์ศูนย์ ซี แอล สีดำรองรับ สี่ จี แอล ที อี ครับ หน่วยความจำภายใน สิบหก กิกะไบต์ แล้วก็แรม สอง กิกะไบต์ อุปกรณ์เสริมจะประกอบไปด้วยหูฟัง อะแดปเตอร์ แล้วก็สาย ยู เอส บี ด้านหลังของ Asus ZenFone สอง รุ่นนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ นอกจากนี้ยังมีการเปรียบเทียบระหว่าง Asus ZenFone สอง กับ Asus ZenFone ห้า ฝาหลังนี่แตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยสามารถแกะฝาหลังออกมาได้ด้วยครับ เรียกได้ว่าเหมือนกับ Asus ZenFone ห้า ชัดๆครับ ส่วนผลการเบนช์มาร์กบางส่วนครับ คะแนนนี่ไม่ทิ้งไปจาก Asus ZenFone ห้า เท่าไหร่ครับ เนื่องจากใช้สเปคเป็นตัวเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทีมงานนำมาฝากกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับการแกะกล่อง Asus ZenFone สอง อีกรุ่นหนึ่งครับ ยังไงก็ติดตามข่าวสารดีๆจากทาง Specphone ที วี ได้เลยครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ Specphone ที วี แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอของวิดีโอนี้ได้เช่นกัน สวัสดีครับ